สวัสดีครับผมเพื่อนๆ วันนี้เรามาพบกันอีกรอบหนึ่งในรายการ MADCEO Solar Guru ครับ
บริษัทที่เราอยู่เนี่ยก็คือบริษัท PowerVault ประเทศไทยจำกัดนั่นเอง ซึ่งเราเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านระบบโซลาร์เซลล์เลย
เพื่อนๆจะเข้าใจว่า solar เนี่ยสามารถติดได้ในที่โรงงานใช่ไหมบ้านใช่ไหม แต่มีอีกโรงหนึ่งที่เราพยายามจะทำตลาดขึ้นมาแล้วเราก็เริ่มมีลูกค้าเยอะขึ้นมาเลยก็คือโรงแรมนั่นเองนะครับ โรงแรมเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยจะมีค่าไฟนะอยู่เฉลี่ยสักประมาณ ห้าแสนถึงล้านหนึ่งถึงไม่เกิน สอง ล้านขึ้นอยู่กับขนาดโรงแรม แต่ณโรงแรมนี้ที่ผมอยู่เนี่ยคือเป็นโรงแรมสูง สิบหก ชั้นนะครับ อยู่ตรงย่านดินแดงนี่เอง แล้วเราเนี่ยมาช่วยกับ owner ในการจัดสรร ระบบ solar ให้ใช้พื้นที่ของลูกค้าเนี่ยให้ได้เต็มที่ที่สุดเพื่อที่จะติด solar ถึงแม้ solar อาจจะไม่ได้ช่วยในการลดค่าไฟได้เต็มที่ที่นี่ แต่อย่างน้อยโรงแรมนี้ก็ยังมีส่วนร่วมในการให้โลกเราน่าอยู่และสีเขียวมากขึ้นนะครับ owner ที่โรงแรมนี้เนี่ยมีความน่ารักแล้วก็ใส่ใจในบรรยากาศของโรงแรมอย่างมากเลย เพราะฉะนั้นระบบที่เราติดตั้งอยู่บนโรงแรมนะแห่งนี้เนี่ยคือประมาณ ห้าสิบหก กิโลวัตต์ แต่เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยหรือเพื่อนๆนะ เดินดูไปกับผมว่าคำว่า ห้าสิบหก กิโลวัตต์ของผมเนี่ยผมแบ่งออกเป็นดาดฟ้า ยี่สิบ กิโลวัตต์สระว่ายน้ำอีก ยี่สิบ กิโลวัตต์ ร้านอาหารอีก สิบ กิโลวัตต์ รวมกันเป็นสัก ห้าสิบ ต้นๆ อย่างที่ผมแจ้ง ห้าสิบ กิโลวัตต์นี้ที่ผมติดตั้งให้กับลูกค้าเนี่ยสามารถลดค่าไฟได้ราวๆ อยู่ที่ประมาณสัก สองหมื่น บาท ไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทนั่นเอง การคุ้มทุนก็อยู่ที่ประมาณสัก ห้า ปีต้นๆ นะครับสำหรับงานโรงแรมแบบนี้ บนนี้เลยที่เรายืนอยู่เนี่ยเราเรียกกันว่าการติดตั้ง solar แบบ tilt frame หรือไม่ก็เป็นบน slab คอนกรีตนั่นเอง slab คอนกรีตลูกค้าเห็นตรงนี้เนี่ยจะมีการทำตุ้มปูนไว้เพื่อดึงนะครับ จะไม่ใช่เป็นการเจาะ slab คอนกรีตไปเลย อย่างแท้จริงทำตุ้มปูนขึ้นมา ทากันซึม วาง tilt frame ที่เป็น mounting แล้วก็ให้แผ่นเนี่ยหันไปในทิศที่เราต้องการนะครับ ดาดฟ้าตรงนี้ที่ผมยืนคืออยู่ชั้น สิบหก เลยเนาะเราใช้พื้นที่เต็มดาดฟ้าเลย บริเวณนี้เราใช้เต็มไปหมดเลยนะครับ แต่เราก็ยังสามารถมีช่องที่เดิน service แล้วก็ เดินชมความสวยงามของโซลาร์เซลล์ได้ ที่เรามาดูฝั่งโซน เอ ซี บ้าง ทุกระบบที่เราแยกออกเป็น สาม โซนเนี่ยก็จะมีอินเวอร์เตอร์ของแต่ละตัวเลย พอแยกเสร็จปุ๊บมีอินเวอร์เตอร์นะครับ มี ตู้ ดี ซี Fuse Box อยู่ตรงนี้ แล้วก็จะเป็นการลากสายไฟ ปุ๊บ ไปเข้าที่ห้อง control ของลูกค้านั่นเองก็คือ Connect กับจุด เอ ซี ของลูกค้า ทั้งหมดนี้ก็คือ Solar System ที่โรงแรมแห่งนี้นั่นเองครับ